สำหรับสูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่รักษาฝ้าให้เห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็น มาร์ค PT40 นะคะ แล้วก็ที่มาร์กนะคะก็จะมีเจลนะคะ มีเจลมาก็จะใช้เจลมาร์กตัวนี้นะคะมานวดหน้า ซึ่งมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าเจลนวดหน้าทั่วไปนะคะ ที่มีส่วนประกอบของ glycolic arbutin นะคะ ตัวนี้ แล้วขั้นตอนการนวดนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำยานะคะ น้ำยาซึ่งเป็น whitening นี่นะคะ เป็นตัวหล่อลื่นอีกทีหนึ่ง นี่ แล้วทีนี้พอเรานวดไปแล้วนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ 30 นาที พอเรานวดเสร็จ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ หน้ากากตัวนี้นะคะ หน้ากากหลังจากที่ เรานวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้หน้ากากตัวนี้ ก็ ชโลมด้วย whitening นะคะ
และต้นไม้ใหม่ก็เริ่มเติบโต และเมื่อไม่มีน้ำใช้ พวกมันก็ขุดหลุมลึกลงไปในพื้นดินด้วยเท้า
มา
งวง และงา นอกจากนี้ยังช่วยสัตว์อื่น ๆ ที่กระหายน้ำในพื้นที่ด้วย สัตว์ที่ทำลายระบบนิเวศอีกสายพันธุ์คือจิงโจ้ เมื่อเร็ว ๆ นี้ออสเตรเลียกำลังประสบปัญหากับปัญหาประชากรจิงโจ้ที่มากเกินไป สภาพอากาศเปลี่ยนขึ้นสุด
นี่เป็นตัวอย่างให้ดู
ๆ ปีทำให้มีอาหารมากมาย และสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องพวกนี้ก็เพิ่มจำนวนด้วย พวกมันเพิ่มจาก 27 ล้านตัวในปี 2010 เป็น 45 ล้านตัวใน
เครื่องนวดเราใช้เป็นเครื่องโฟโนนะคะ
6 ปี จิงโจ้เริ่มกลับมาเพิ่มพื้นที่ของสัตว์หลายชนิดต้องกินอาหารและที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนกว้างที่ออกเป็นดินทำให้เกิดการกัดเซาะพื้นที่
เครื่องโฟโนจะเป็นเครื่องที่ เป็นคลื่นนะคะเป็นคลื่นไฟฟ้าที่กระตุ้น การสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวแข็งแรง
และให้งูถูกทำลาย
แล้วก็ช่วยผลักวิตามินนะคะ ผลักวิตามินผลักตัวยานะคะ
เขาแมลงอพยพเป็นฝูงใหญ่และกระจายไปทั่วพื้นที่ทำลายพืชผลผลิตอย่างกว้างขวาง
นี่เอามาบอกสูตรไม่ลับนะคะที่ทำให้การรักษาฝ้านะคะ
และยังเป็น อาหาร ของแครอท
ฝ้ารอยดำรอยดำสิวนะคะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือ
และเป็นพื้นที่ที่ที่สุดใน ทวีปแอฟริกาและแอฟริกาเอเชียและตะวันออกกลาง
ใช้ตัวนี้ค่ะกับเครื่องนวดนะคะแล้วก็
ในช่วงประวัติศาสตร์กลาง
มีท็อปปิ้งเป็น
พวกมันครอบคลุมพื้นที่
น้ำยา whitening
15 ล้านตารางกิโลเมตร
ตัวนี้เพิ่มด้วย
ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าแครอทธรรมดา
โอเคค่ะ
แต่ในช่วง